สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆตำนานจอมยุทธภูตถังซานทุกคนทุกท่านเลยนะฮะ คลิปนี้เราก็มาอยู่กับตัวละครในภาคหนึ่งกันนะฮะ ตัวละครที่เราจะมานำเสนอในวันนี้ก็คือ พรหมยุทธ์อสรพิษตูกูป๋อนะครับ ชื่อตูกูป๋ออายุ 90 บวกบวกนะฮะ เพศชาย อาชีพ วิญญาณจารย์นะฮะ ภาคหนึ่งนี่ส่วนมากก็จะมีแค่อาชีพเดียวเนาะ สังกัดสำนักถัง โรงเรียนสื่อไลเคอร์ จักรวรรดิเทียนโตนะฮะ ตำแหน่งผู้อาวุโสกิตติมศักดิ์ของ โรงเรียนสื่อไลเคอร์ และได้เข้าร่วมสำนักถัง แล้วก็กลายเป็น ผู้อาวุโสของสำนักถังอีกนะฮะ สถานที่อยู่อาศัยอยู่จักรวรรดิเทียนโตนะครับฉายาพรหมยุทธ์พิษ เท่าพิษ ปีศาจเท่านะฮะ ชื่อนี้ถังซานตั้งให้นะฮะ ระดับพลังวิญญาณระดับ 92 นะฮะ ระดับพลังจิตไม่ปรากฏนะครับ สายเลือดมนุษย์นะฮะ ก็คือเป็นเผ่าพันธุ์มนุษย์ปกติเนาะ ส่วนมากภาคหนึ่งก็จะมีน้อยนะฮะที่เป็นสายเลือดเผ่าพันธุ์อื่นเนาะ วิญญาณยุทธจักรพรรดิอสรพิษมรกตนะฮะ อยู่ในสายควบคุมนะฮะ แกนวิญญาณ 2 แกนปกติทั่วไปนะฮะ 1 ตันเถียน 1 ทะเลวิญญาณนะฮะ ถามว่าภาคหนึ่งมันระบุแกนวิญญาณไหม อันนี้มันไม่ได้ระบุไว้เนาะ แต่คาดว่ามันน่าจะเป็นอย่างนั้นนะฮะ เพราะว่าส่วนใหญ่ตั้งแต่ภาค2เนาะ ข้อมูลที่มันเปิดเผยมา มันก็แกนวิญญาณก็จะเป็น 2 แกนปกติอย่างเงี้ยฮะ ในการก้าวข้ามทะลวงขั้นอะไรอย่างเงี้ยฮะ วงแหวนวิญญาณนะฮะ 2 เหลือง 2 ม่วง 5 ดำนะครับ เป็นวงแหวนวิญญาณเบสิกของภาค1เลยทีเดียวนะฮะ ทักษะวิญญาณนะครับ วงแหวนที่ 3 ระดับพันปีนะครับ ทักษะวิญญาณที่ 3 ค่ายกลแสงมรกตนะครับ ความสามารถใช้พิษอำพรางตัวเองจากการมองเห็นของศัตรูนะฮะ วงแหวนที่ 7 ระดับหมื่นปี ทักษะที่ 7 กายแท้วิญญาณยุทธนะฮะ ความสามารถอันนี้ก็ไม่ได้บอกไว้เหมือนกันแต่ก็เห็นใช้บ่อยอยู่นะฮะ ทักษะที่ 8 นะครับ ต่อไปแช่แข็งกาลเวลานะครับ ความสามารถหยุดการเคลื่อนไหวทุกอย่างในระยะขอบเขตของความสามารถของตูกูป๋อเนาะ แต่ถามว่าหยุดเวลาได้จริงไหมมันก็เป็นแค่ชื่อนะฮะ มันก็หยุดเวลาไม่ได้จริงๆเนาะ ทักษะที่ 9 นะฮะ อันนี้ไม่ปรากฏชื่อนะฮะ ความสามารถใช้แล้วร่างกายของตูกูป๋อจะโปร่งใสโดยสมบูรณ์ ปล่อยพิษกัดกร่อนออกมาที่น่ากลัวนะฮะ กระดูกวิญญาณกระดูกวิญญาณส่วนหัวระดับหมื่นปีนะครับ ราชินีเมดูซ่านะฮะ ทักษะวิญญาณครับ การจ้องมองของเมดูซ่าลำแสงออกจากดวงตาของจักรพรรดิอสรพิษมรกตเมื่อสัมผัสกับสิ่งใดก็จะกลายเป็นหินนะฮะ ถือว่าโกงมากเลย ตูกูป๋อเป็นราชทินนามพรหมยุทธ์ที่รู้จักกันในนามพรหมยุทธ์อสรพิษ และเป็นวิญญาณจารย์อันดับหนึ่งของโลกในด้านการใช้พิษนะฮะ ในบรรดาราชทินนามพรหมยุทธ์พลังของเขาในการโจมตีแบบกลุ่มนั้นไม่มีใครเทียบได้นะครับ เขาว่ามาอย่างนั้น แต่อันนี้ก็ไม่รู้ว่าคนอื่นจะสู้เขาได้ไหมนะครับ อย่างไรก็ตามทักษะการต่อสู้แบบตัวต่อตัวของเขาก็ยังขาดอยู่นะครับ เขาเป็นที่ปรึกษาของโรงเรียนสื่อไลเคอร์ และต่อมาเข้าร่วมกับสำนักถังนะฮะ ต่อไป รูปร่างหน้าตานะฮะในนิยายนะครับตูกูป๋อผอมเพรียวดูเหมือนหอกนะฮะผมและเขาของเขาเป็นสีเขียวและดวงตาของเขาเป็นประกายเหมือนมรกตนะครับการปรากฏตัวของเขาทั้งหมดให้ความรู้สึกเหมือนภาพลวงตาเขาสวมเพียงอาภรณ์เรียบง่ายสีเทานะฮะและปราศจากการตกแต่งใดๆโดยเอามือซุกไว้ที่แขนเสื้อนะฮะแต่ในอนิเมะก็จะเอามือไขว้หลังเนาะเขามีดวงตาแวววาวเล็บมือสีเขียวดวงตาเย็นชาและดุร้ายราวกับงูพิษในมังงะนะฮะตูกูป๋อมีผมยาวสีเขียวและสวมเสื้อคลุมสีดำมีสไตล์นอกจากนี้เขายังสวมเสื้อคลุมสีดำที่มีเส้นสีเขียวและมีขอบขาดลุ่งลิ่งนะฮะเขาโกนหนวดเกลี้ยงเกลานะฮะไม่มีเขาไม่มีอะไรเลยดวงตาสีทองและดูอ่อนเยาว์ไม่เหมือนกับการดัดแปลงในอนิเมะนะฮะในนิยายกับในมังงะตูกูป๋อจะดูเป็นหนุ่มคล้ายๆเฉินซินกับกูหลงนะครับเขามีรอยกรีดสีแดงที่หน้าผากนะฮะอันนี้ในมังงะเนาะเขามีรอยสักรูปงูสีเขียวยาวอยู่รอบรอบคอและลำตัวของเขานะฮะต่อไปด้านบุคลิกภาพของตูกูป๋อเนาะตูกูป๋อมีบุคลิกที่โหดเหี้ยมจุดอ่อนเพียงอย่างเดียวของเขาก็น่าจะเป็นหลานสาวของเขานะครับที่สืบทอดวิญญาณยุทธมาจากตูกูป๋อเองเนาะและต่อมาก็คือถังซานที่เขาดูแลเหมือนหลานชายของเขาเองในฐานะที่เป็นราชทินานามพรหมยุทธ์เขาไม่กลัวที่จะใช้อำนาจของเขาเพื่อกดขี่คนอื่นเขามีไหวพริบนะฮะไหวพริบว่าไหวพริบเขาเป็นคนสันโดษที่ชอบแยกตัวออกจากสังคมนะฮะและชอบอยู่คนเดียวเนาะไม่ชอบยุ่งกับใครครับชอบอยู่แบบอิสระเสรีอย่างเงี้ยจะไปไหนก็เรื่องของฉันอะไรอย่างงี้ป่ะ <laughs> ปกติแล้วเขาจะดูถูกคนอื่นนะฮะอันนี้บุคลิกในอนิเมะทำได้ดีมากสมกับเป็นตูกูปอมากเลยนะฮะเขาสามารถเคารพคนอื่นได้หากคนคนนั้นทำให้เขาเคารพมากพอนะครับทำให้เขาเกิดความประทับใจอะไรอย่างเงี้ยฮะเช่นถังซานหรือสามเหลี่ยมเหล็กทองคำนะฮะก็คือกลุ่มของอาจารย์ของโรงเรียนสื่อไหลเคอร์นั่นเองครับอาจารย์ใหญ่หลิวเอ้อหลงแล้วก็ฟู่หลันเตอเนาะต่อไปนะฮะเขายังเป็นคนที่ไม่ค่อยให้คำสัญญากับใครและเขาเองก็มีชื่อเสียงในด้านการรักษาคำพูดนะครับพูดไว้ยังไงก็คือจะทำได้ครับถ้าทำไม่ได้ตูกูปอจะไม่พูดนะฮะอันนี้เป็นบุคลิกที่ไม่ค่อยเหมือนงูเท่าไหร่นะฮะจะเหมือนงูพิษอสรพิษร้ายก็ต่อเมื่อแบบการต่อสู้อะไรอย่างเงี้ยครับหรือบุคลิกของความเหี้ยมโหดอะไรอย่างเงี้ยฮะแม้ตูกูป๋อจะมีความเย่อหยิ่งแต่เขาก็ยังเป็นคนที่ระมัดระวังและฉลาดไม่ยอมเสี่ยงโดยไม่จำเป็นเขาไม่เต็มใจที่จะทำอันตรายตัวเองโดยไม่จำเป็นต่อสู้กับผู้ที่แข็งแกร่งกว่าเขาอะไรอย่างเงี้ยครับหรือทดสอบอะไรโดยประมาทหรือสิ่งที่เขาไม่เข้าใจนะครับเขาจะถอยกลับหลังก้าวหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยฮะตูกูป๋อไร้ความปราณีเมื่อโจมตีแต่ก็ไม่มีลักษณะที่เลวร้ายเขาไม่แสวงหาปัญหาจากผู้ที่ไม่ได้คุกคามหรือลุกลานเขา และไม่กระหายเลือดโดยเนื้อแท้นะครับในแง่บุคลิกของเขาเหมือนกับงูที่จะทำอะไรเมื่อถูกยั่วยุเท่านั้นนะฮะเรามาดูประวัติโดยย่อของตูกูป๋อนะครับในอนิเมะอาจจะไม่ได้มีให้เราได้รู้นะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับเมื่อตูกูป๋อยังเด็กเล็กนะครับพ่อของเขากำลังจะตายนะครับพ่อของเขาบอกเขาว่าครอบครัวของพวกเขาได้รับพรจากพิษที่ทรงพลังแต่ถูกสาปให้ตายจากผลข้างเคียงพ่อของตูกูป๋อเนี่ยมอบนาฬิกาทรายที่พ่อของเขามอบนาฬิกาทรายที่เต็มไปด้วยเลือดของราชาอสรพิษมรกตให้กับตูกูป๋อตัวน้อยโดยบอกเขาว่าเมื่อนาฬิกาทรายหมดเขาจะตายเว้นแต่เขาจะกลายเป็นราชทินานามพรหมยุทธ์ด้วยวิธีดังกล่าวยิ่งคนแข็งแกร่งมากขึ้นเท่าไหร่พวกเขาก็จะอยู่รอดได้นานขึ้นนะฮะหมายถึงว่ายิ่งฝึกฝนได้สูงเท่าไหร่อายุจะยืนขึ้นนิดหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยหรืออายุจะยืนขึ้นอย่างเงี้ยฮะพ่อของเขาเสียชีวิตแล้วตูกูป๋อฝึกฝนอย่างหนักเพื่อให้แข็งแกร่งเมื่ออายุ 35 ปีเขาขึ้นสู่ระดับ 57 แล้วนาฬิกาทรายของเขาก็ผ่านไปอีก1ใน 4 เส้นครั้งหนึ่งผมสีน้ำตาลของเขากลายเป็นสีเขียวสดบ่งบอกถึงสถานะพิษของเขานะฮะในอนิเมะจะทำเป็นสีออกขาวๆเขียวๆเนาะต่อไปนะฮะภรรยาที่ตั้งครรภ์ของตูกูป๋อเข้าสู่สภาวะการคลอดบุตรแต่ท้ายที่สุดเธอก็เสียชีวิตด้วยการคลอดบุตรนะครับเนื่องจากร่างกายที่เป็นพิษของสามีทำให้เธออ่อนแอลงนะครับตูกูซินนะครับลูกชายของพวกเขาเกิดมาแล้วได้รับพิษอย่างร้ายแรงเนื่องจากความแข็งแกร่งขั้นสูงของพ่อของเขานะครับผมของเขาเป็นสีเขียวตั้งแต่ยังเป็นทารกนะครับหมายถึงตูกูซินนะครับลูกของตูกูป๋อเกิดมาก็มีผมสีเขียวเลยอย่างเงี้ยตูกูป๋อนะครับเลี้ยงดูลูกชายของเขาเองโดยสาบานว่าจะช่วยเขาจากชะตากรรมของบรรพบุรุษของเขาตูกูป๋อฝึกฝนลูกชายของเขาอย่างหนักโดยรู้ว่าหากไม่ได้รับความแข็งแกร่งอย่างรวดเร็วเขาจะตายตั้งแต่อายุยังน้อยในเวลาเดียวกันเขาฝึกฝนตัวเองโดยเชื่อว่าหากเขากลายเป็นราชทินานามพรหมยุทธ์เขาจะแข็งแกร่งพอที่จะช่วยชีวิตลูกชายของเขาและตัวเขาเองนะครับเขากลายเป็นจักรพรรดิวิญญาณในระดับที่ 65 เมื่ออายุ 37 ปีนะครับพิษของลูกชายของเขาได้แพร่กระจายไปตลอดวัยของเขาจนกระทั่งอวัยวะภายในทั้ง 5 ที่สำคัญของเขาถูกพิษนะครับตูกูป๋อรักษาลูกชายด้วยพลังวิญญาณของเขาเพื่อยืดอายุลูกชายให้ได้มากที่สุดนะครับตูกูป๋อถึงระดับที่ 75 เมื่ออายุ 50 ปีนะครับแต่อาการของลูกชายของเขาก็ยังคงแย่ลงเรื่อยๆนะฮะเมื่อตูกูซินอายุ 35 ปีวิ่งไปขอความช่วยเหลือจากปู่ของเธอนะฮะโดยบอกว่าพ่อของเธอกำลังจะตายตูกูป๋ออายุ 70 ปีอยู่ในระดับที่ 89 และนาฬิกาทรายของเขาก็ใกล้จะหมดลงแล้ว ตอนนั้นตูกูป๋อกำลังจะทลายคอขวดอยู่นะฮะก็เลยไปช่วยลูกชายของเขาไม่ทันนะฮะเขาได้ทะลวงไปถึงระดับที่90แต่พอจะไปช่วยลูกชายก็คือลูกชายเดสมอเล่ไปก่อนแล้วอย่างเงี้ยหลังจากนั้นเขาสวมกอดหลานสาวเหนือหลุมศพของภรรยาและลูกชายโดยสัญญากับตัวเองว่าจะปกป้องเธอด้วยทุกสิ่งที่มีหลังจากได้วงแหวนชิ้นสุดท้ายแล้วตูกูป๋อก็ได้กลายเป็นราชธินานามพรหมยุทธ์อย่างเป็นทางการในอายุวัย 70 ปีนะครับจากนั้นเขาก็ตระหนักว่าเขายังคงไม่สามารถเอาชนะพิษจากวิญญาณยุทธของเขาได้นะครับหรือไม่สามารถรักษาพิษจากตัวของหลานสาวของเขาได้เช่นกันนะครับและตูกูป๋อก็รู้สึกว่าพ่อของเขาคิดผิดตูกูป๋อไม่เคยหยุดที่จะหาวิธีรักษาพิษของเขาและหลานสาวของเขานะครับบันทึกประวัติอื่นๆนะฮะทักษะพิษของตูกูป๋อนั้นยอดเยี่ยมในวิญญาณจารย์ประเภทพิษเขาไม่เคยพบคู่ต่อสู้จนกระทั่งเขาได้พบกับถังซานนะครับความภาคภูมิใจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเขาก็คือทักษะการใช้พิษนะครับตูกูป๋อได้รับฉายาอย่างเป็นทางการว่าพรหมยุทธ์อสรพิษในห้องโถงของสำนักวิญญาณยุทธนะครับโดยได้ทำพิธีกับพรหมยุทธ์จระเข้ทองคำนะครับสมัยนั้นถ้าใครจะได้ฉายาพรหมยุทธ์ก็น่าจะไปขึ้นกับสำนักวิญญาณยุทธนะครับอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันถ้ายังไงทุกคนลองคอมเมนต์มาได้นะฮะครั้งหนึ่งนะครับตูกูเยี่ยนไม่เข้าใจความหมายของความตายอย่างถ่องแท้ตอนที่เธอยังเด็กเล็กในตอนที่เขาถามตูกูป๋อว่าพ่อของเธอจะกลับมาเมื่อไหร่ตูกูป๋อไม่ได้บอกความจริงกับเธอและอ้างว่าพ่อของเธออยู่ในภารกิจการฝึกต่อไปนะครับเนื่องจากธรรมชาติของวิญญาณยุทธของตูกูป๋อนะครับเขาจึงทุกข์ทรมานจากพิษของมันเป็นเวลานานพิษในร่างกายทำให้เขาเจ็บปวดไปถึงซี่โครงสองซี่ซี่หนึ่งจะแรงขึ้นเรื่อยๆจะออกอาการทุกๆเที่ยงวันและเที่ยงคืนนะครับและตอนดึกทุกๆคืนนะครับประมาณเที่ยงคืนส่วนบนศีรษะและหัวใจจะรู้สึกเหมือนถูกแทงด้วยเข็มนับพันเล่มทำให้ร่างกายของเขากระตุกไปมาอย่างน้อย1ชั่วโมงความสามารถในการวางยาพิษของตูกูป๋อนั้นทรงพลังมากพวกมันได้ฆ่าชีวิตของผู้คนรอบตัวเขามาทั้งชีวิตเมื่อเขายังเด็กพ่อของเขาถูกฆ่าตายด้วยยาพิษเมื่อเขาโตเป็นผู้ใหญ่ภรรยาก็ถูกฆ่าตายด้วยพิษเมื่อเขาอายุมากขึ้นลูกชายของเขาก็เสียชีวิตด้วยพิษเช่นกันตูกูเยี่ยนหลานสาวของเขาเป็นสมาชิกคนเดียวในครอบครัวของตูกูป๋อนะฮะต่อไปตูกูป๋อกับจักรวรรดิเทียนโตนะครับอันนี้เป็นการปรากฏตัวครั้งแรกในอนิเมะเลยนะฮะแต่ในนิยายนี่ไม่รู้ว่าปรากฏตัวมาก่อนหรือเปล่าเขามาพร้อมกับเสี่ยซิงเพื่อขับไล่คนจากโรงเรียนสื่อไลเคอร์ออกจากโรงเรียนราชวงศ์เทียนโตนะฮะต่อไปบ่อทาราสองขั้วนะฮะเหตุการณ์ในบ่อทาราสองขั้วก็จะเริ่มปัจจุบันแล้วเนาะตู่กูป๋อตามล่าถังซานนอกโรงเรียนทรราชหรือเปลี่ยนชื่อเป็นโรงเรียนสื่อไลเคอร์นะครับเขาลักพาตัวถังซานโดยขั้นแรกเขาพาถังซานไปที่ถ้ำนอกบ่อทาราสองขั้วนะฮะลึกเข้าไปในป่าอาทิตย์อัสดงเพื่อสอบถามข้อมูลจากถังซานในการแก้พิษหลังจากที่ถังซานตื่นขึ้นตูกูป๋อ ก็ตะคอกใส่เขาเพื่อให้เขาหยุดแซงทำเป็นหลักและปล่อยออร่าที่น่าสะพรึงกลัวออกมาเขาเริ่มการสอบสวนโดยถามว่าถังซานทำลายทักษะวิญญาณที่3ของตูกูเยี่ยนได้อย่างไรถังซานกัดฟันและอ้างว่าเขาใช้แค่แอลกอฮอล์ก็สามารถทำลายพิษของเธอได้แล้วนะครับและตูกูป๋อก็กระแทกเขาเข้ากับกำแพงด้วยการดีดนิ้วเขาถามอีกครั้งในขณะที่ถังซานทรุดลงกับพื้นแต่เขายืนยันว่าเขาพูดความจริงนะฮะโดยเรียกตูกูป๋อว่าขยะพิษนะฮะถังซานได้อธิบายอาการของตูกูป๋อที่ทนทุกข์อย่างเงียบๆมานานหลายปีนะฮะได้อย่างแม่นยำเรียกได้ว่าแม่นยำอย่างตาเห็นเลยและถังซานก็บอกกับตูกูป๋อว่าเขาสามารถรักษาพิษของตูกูป๋อได้นะฮะตูกูป๋อก็หยุดการกักขังทางพลังวิญญาณกับถังซานครับเขาจึงเสนอให้ถังซานไปที่บ่อทาราสองขั้วเพื่อรักษาพิษนะฮะต่อไปนะครับเรื่องเล็กๆน้อยๆที่อาจจะไม่สำคัญเท่าไหร่นะฮะตูกูป๋อเป็นราชทินานามพรหมยุทธ์ที่แข็งแกร่งที่สุดในการโจมตีแบบกลุ่มแต่ทักษะการโจมตีเดี่ยวจะด้อยกว่าราชทินานามพรหมยุทธ์คนอื่นนะฮะวิญญาณจารย์ประเภทพิษนั้นหายากมากนะฮะในทวีปโตหลัวเพราะว่าวิญญาณยุทธประเภทพิษส่วนมากจะอยู่กับวิญญาณยุทธประเภทสัตว์นะฮะผู้ที่มีวิญญาณยุทธสัตว์เนี่ยจะหลอมรวมเข้ากับร่างกายเป็น host นะฮะเช่นตูกูป๋อนะครับรับพิษเข้ามาอยู่ในวิญญาณยุทธแต่วิญญาณยุทธมันก็สถิตร่างกายอีกทีหนึ่งอย่างเงี้ยฮะทำให้ร่างกายหลอมรวมกับพิษนะฮะไม่เหมือนกับวิญญาณยุทธเครื่องมือนะครับที่ไม่มีจุดอ่อนเนื่องจากวิญญาณยุทธไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของร่างกายนะฮะแต่วิญญาณยุทธสัตว์ที่มีพิษสามารถบรรจุพิษของพวกมันไว้ในกระดูกวิญญาณเพื่อให้ร่างกายไม่โดนพิษนะครับและใช้ทักษะพิษได้ดีขึ้นด้วยเนาะต่อไปนะฮะเรื่องไม่สำคัญเรื่องต่อไปนะฮะตูกูป๋อเป็นราชทินานามพรหมยุทธ์ที่กล้าหาญพอที่จะดูถูกใครก็ตามแม้แต่ราชวงศ์สำนักวิญญาณยุทธหรือพรหมยุทธ์ที่มีระดับสูงกว่าที่จะพยายามฆ่าเขานะครับแต่มีเพียงคนคนเดียวที่ตูกูป๋อจะไม่กล้าดูถูกเป็นเด็ดขาดก็คือถังเฮ่าของเรานะครับในอนิเมะก็มีบอกไว้นะฮะต่อไปนะฮะตูกูป๋อมีนิสัยที่ชอบตั้งชื่อเล่นให้กับเกือบทุกคนที่เขาพูดด้วยนะครับตั้งแต่ชื่อที่ดีไปจนถึงชื่อที่หยาบคายนะครับขึ้นอยู่ว่าความคิดเห็นส่วนตัวของเขาเกี่ยวกับลักษณะนิสัยผู้คนที่เขาเจอนั้นผู้ที่ไม่สำคัญอย่างยิ่งหรือผู้ที่ต่ำกว่าจะได้รับคำสบประมาทจากเขานะครับขยะหรือมดปลวกตูกูป๋อเรียกหลานเขาว่าเยี่ยนเยี่ยนด้วยความรักใคร่นะฮะตูกูป๋อเรียกเย่กวนว่าดอกเบญจมาศกวนนะฮะในนิยายดอกเบญจมาศคือคำแสลงที่ใช้สำหรับทวารหรือตูดนะครับและกวนยังเป็นทางผ่านเป็นช่องเป็นรูอะไรอย่างเงี้ยครับทำให้เกิดสำนวนที่แปลว่ารูทวารหรือรูตูดนะครับซึ่ง ตู๋กูป๋อของเราก็เป็นคนที่แสบมากเลยนะครับ ตัวละครตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ดีบ้างไม่ดีบ้าง เป็นตัวละครที่เทาๆนะครับ ทุกคนก็เป็นตัวละครหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลยนะฮะและแฟนๆตำนานจอมยุทธพูดถังซานหลายๆ คนก็ชอบตัวละครตัวนี้ค่อนข้างมากนะฮะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ